ไอซ์ อภิษฎาอุ้มลูกสาววัย สิบสาม วันชมวิว ชาวเน็ตอึ้งหุ่นปังเป๊ะ เรียกว่าเป็นคุณแม่ป้ายแดงที่ทำเอาแฟนๆแห่ชื่นชมความหุ่นเฟิร์มอย่างเร็วกันเพียบสำหรับไอซ์ อภิษฎา ที่งานนี้ขอเลี้ยงลูกเต็มตัวอยู่ที่ภูเก็ต การันตีจากโพสต์ล่าสุดที่คุณแม่คนสวยอุ้มลูกสาวน้องเลอา ซึ่งเพิ่งคลอดเข้าสู่วัยที่ สิบสาม ออกมาพักผ่อนชมวิวปังๆ งานนี้บอกเลยว่าหุ่นสาวไอซ์ที่เพิ่งจะคลอดนั้นว้าวและเฟิร์มมาก เรียกได้ว่ามดลูกยังไม่ทันเข้าอู่ก็เริ่มเป๊ะแล้ว ท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์ชื่นชมหุ่นแม่ และเอ็นดูความน่ารักของลูกสาวกันเพียบ ว่าไม่รู้จะมองหน้าลูกหรืออึ้งกับหุ่นคุณแม่หลังคลอดดี หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ